J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
หน้าไหนนะครับ สามสิบ เอาถึงหน้าไหนก็ตอบหน้านั้นค่ะ
หกสิบแปดค่ะ
เออ หกสิบแปด แค่นั้นแล้ว คนอื่นๆไม่ตอบก็คือทำแบบฝึกหัดไม่เสร็จ ตัวเองถึงหน้าไหนก็ตอบหน้านั้นค่ะ ทำถึงหน้าหกสิบเอ็ด ครูเบียร์ข้ามไปใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆไปนะคะ หน้าสามสิบหกนักเรียนทำหรือยังเอ่ย แบบฝึกหัดหน้าสามสิบหกนักเรียนทำหรือยังคะ ใครทำแล้วตอบทำแล้ว ใครยังไม่ทำตอบยังไม่ทำค่ะ
หนูยังไม่ทำค่ะ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้าสามสิบหกโอเค
ยังไม่ทำค่ะ
เห็นไหมตอบง่ายนิดเดียว ทำก็บอกทำ ยังไม่ทำก็บอกไม่ทำนะคะ
หนูไม่
เบียร์ก็จะได้เริ่มเลย
หนูยังไม่ได้ทำค่ะหนูยังไม่ได้ทำค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งซื้อ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
อ่านดูที่หน้าสามสิบหก เดี๋ยวย้อนไปก่อนนะคะ หน้าสามสิบห้าทำหรือยังคะ หน้าสามสิบห้าหน้านี้ทำหรือยังคะ
หนูยังไม่ได้ทำค่ะ
ยังค่ะ
โอเค เดี๋ยวครูเบียร์ย้อนขึ้นไปอีก หน้าสามสิบสี่ทำหรือยังเอ่ย
ทำแล้วค่ะ
โอเค ดังนั้นเราจะ
ยังค่ะ
หน้าสามสิบสี่ครูเบียร์ให้ทำแล้วนะคะ วันนั้นที่เราขึ้นมาในห้องปห้าจำได้ไหม แล้วครูเบียร์บอกว่าใครทำเสร็จแล้วค่อยลงไปนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถย้อนดูกับเพื่อน อันนี้ครูเบียร์จำได้ เรามาดูในหน้าที่สามสิบห้านะคะ ในเรื่องของของแข็ง สถานะของแข็งนะคะ น้ำแข็งและหินมีสถานะเป็นของแข็งเพราะเหตุใด เพราะนะคะเป็นก้อนและหยิบจับได้ นักเรียนเขียนลงไปในหน้าสามสิบห้าของนักเรียนเลย เขียนลงไปในหน้าสามสิบห้าเลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าสามสิบห้า
เสร็จแล้วค่ะ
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 โอเค คนอื่นๆเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ เราจะดูว่าของแข็งนั้นมีมวล มวลก็คือน้ำหนักนะคะ และของแข็งต้องการที่อยู่ที่อยู่หรือไม่ และมีรูปร่างอย่างไรอ่ะให้นักเรียนเขียนจุดประสงค์ลงไปก่อน เดี๋ยวจะมีวิดีโอเพื่อตอบคำถาม เรียบร้อยยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นักเรียนสามารถนะคะดูได้จากในหนังสือนะคะ ดูได้ในหนังสือ ดูได้จากในหนังสือหน้า สี่สิบสาม ดูได้จากในหนังสือหน้า สี่สิบสาม นะคะ อ่ะ เรียบร้อยยังเอ่ย ใครไม่ทันดูจากในหนังสือหน้า สี่สิบสาม นะคะ แล้วคุณเรียนมีวิดีโอนะคะสั้นๆ อ่ะดูจากภาพนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงครูเบียร์ไปก่อนนะ ตอนนะคะของแข็งมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ สิ่งที่สังเกตนะคะ ก็คือสังเกตและอธิบายว่ามวลเนี่ยต้องเอ่อมวลของของแข็ง มีจริงหรือไม่ อุปกรณ์ที่เขาใช้ก็คือก้อนหิน น้ำ แก้วพลาสติกใสค่ะ เครื่องชั่งแบบสามแขน ก่อนอื่นเลย เขานำก้อนหินไปชั่ง เราจะดูว่าก้อนหินมีมวลหรือไม่นะคะ ปรากฏว่าเขาชั่งก้อนแรกนะคะ มีมวล ห้าสิบห้าจุดเจ็ด กรัม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยเติมน้ำลงไปนะคะ ทั้งสองแก้ว พอเติมน้ำลงไปนะคะ เอามาเทียบกันทั้งสองแก้วเนี่ยมีน้ำเท่ากัน เสร็จแล้วเนี่ยใส่ก้อนหินลงไปปรากฏว่าแก้วน้ำที่มีหินเนี่ยน้ำเพิ่มมากขึ้น นะคะ ก็เลยบอกว่าก้อนหินมีมวลและต้องการที่อยู่ ซึ่งนะคะของแข็งก็ต้องมีมวลต้องการที่อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน อ่า เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อในแบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดของเรานะคะ ด้านล่างเขาบอกว่ามวลของก้อนหินนะคะ มวลของก้อนหิน ที่คาดคะเนไว้ ครูเบียร์ให้เป็น ห้า กรัม ตัวนี้คือตัว G นะคะ ห้า กรัม เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนเขียนง่ายๆ ห้าตัว G นะคะ ตัว G G คือหน่วยของกรัม ตัวย่อของคำว่ากรัม มวลของก้อนหินที่ชั่งได้นะคะ ก็คือ ห้า กรัมเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะ ผลการเปรียบเทียบนะคะ มวลของก้อนหินที่ชั่งได้ กับมวลของก้อนหินที่คาดคะเนไว้นะคะ มวลของก้อนหินที่คาดคะเนจะมีค่าน้อยกว่านะคะ ก็คือคาดคะเนหมายความว่าคิดไว้ว่ามันจะเท่านั้นเท่านี้นะคะ แต่เอาไปชั่งจริงน่ะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวที่เราสังเกตก็ได้เรียบร้อยยัง โดมเรียบร้อยยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จเอ่ย มีไหมคะครูเบียร์จะเลื่อนแล้วนะ
หนูค่ะ
อ๋อโอเค ถ้าเสร็จแล้วบอกครูเบียร์นะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นๆเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยังเอ่ย อ่ะครูเบียร์เลื่อนนะ ในหน้าถัดมา ในหน้าสามสิบเจ็ดค่ะ สังเกตและอธิบายรูปร่างของของแข็ง สังเกตและอธิบายนะคะ รูปร่างของของแข็ง เราจะมาดูรูปร่างของก้อนหินกัน ไหนใครในที่นี้ไม่เคยเห็นก้อนหินเลยมีไหม มีใครไม่เคยเจอก้อนหินเลย มีไหมคะ อ่า ไม่มีนะคะ ดังนั้นด้านล่างเราก็จะวาดรูปก้อนหิน อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะครูเบียร์ได้วาดไว้ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง นักเรียนก็วาดรูปก้อนหินของตัวเองเลย ระบายสีด้วยนะคะ ผลการอภิปรายบอกว่า รูปร่างของก้อนหินไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ รูปร่างของก้อนหินไม่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนนะ ลบออก อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะ อ้าวน่าจะหมดเวลาแล้วนะคะ ดังนั้นครูเบียร์ฝากไว้นะคะในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องของ รูปร่างของของแข็งนะคะ อันนี้ก็คือก้อนหินของตัวเองนะคะ ของนักเรียนเอง นักเรียนอาจจะไม่ต้องวาดเหมือนคุณครูเบียร์ก็ได้นะคะ อาจจะทำเอ่อ แบบอื่นก็ได้นะคะ วาดแบบอื่นก็ได้ ดังนั้นครูเบียร์ฝากไว้นะคะ ในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่โรงเรียนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ